ผมจะเข้าไปผมจะไปช่วยรัฐบาลแบบนี้ผมจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่คุณจะตั้งจ้องเดี๋ยวจะแก้112
เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกของยุคสมัยเป็นความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนใจ
ต่อให้ประเทศไทยเป็นสาธารณรัฐไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ยังต้องมีกฎหมายมาตรา 112 เพื่อคุ้มครององค์ประมุขของประเทศ
วิวาทะของนักการเมืองตามนโยบายของพรรคตัวเองถูกถ่ายทอดผ่านเวทีดีเบตต่างๆทุกช่องทางท่ามกลางสถานการณ์ชิงคะแนนนิยมใกล้โค้งสุดท้ายนับถอยหลังสู่การเลือกตั้ง ประเด็นที่ถูกจุดประกายขึ้นมาบางประเด็นมีหลายพรรคใช้โหนกระแสหาเสียงคือนโยบายแก้หรือไม่แก้มาตรา 112
ผมคิดว่ามาตรา 112 มีปัญหาจริง วิธีไหนที่จะทำให้เมื่อโทษลดลงและความสัมพันธ์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนระหว่างสถาบันกับประชาชนดีขึ้น โดยการที่ไม่ได้เอาสถาบันมาทำร้ายคนอื่น โดยที่ไม่ได้สถาบันมาทำร้ายเยาวชนคนหนุ่มสาว โดยที่สถาบันไม่ได้เอาสถาบันมาอ้างแล้วคนเป็นพันติดคุก100 กว่าคนอายุ100 กว่า 18
เผอิญมาตรา 112 เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องถ้าเป็นคดีบุคคลธรรมดานะ ก็คือการหมิ่นประมาทนั่นเองผมจะใช้สิทธิเสรีภาพผมเนี่ยไปวิพากษ์วิจารณ์ด่าพ่อล่อแม่ใครเขาไม่ได้ แล้วนี่พ่อของแผ่นดินเนี่ยมันนั้นมาตรา 112 มันก็คือเหมือนกับมาตรา 420 ของแพ่งแต่เพียงแต่เขาจัดชั้นว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นความมั่นคงของรัฐเพราะฉะนั้น concept ของกฎหมายมาตรา 112 เนี่ยมันคือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของการใช้สิทธิวิพากษ์วิจารณ์ประการที่2พระสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เฉยๆไม่เคยไปรังแกหรือไปรังควานใครแต่คนไปยุ่งเอง
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นบทบัญญัติเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในลักษณะความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร หมวด 1 ความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท และผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ประมวลกฎหมายมาตรา 112 ไม่ใช่ว่าไม่เคยแก้ไขหรือแก้ไขไม่ได้ เพราะมาตรานี้ถูกแก้ไขล่าสุดหลังเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 โดยคำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน ฉบับที่ 41 ลงวันที่ 21 ตุลาคม 2519 โดยการเพิ่มโทษจำคุกจากเดิมไม่เกิน 7 ปี เป็นโทษจำคุก 3 ปีถึง 15 ปี ผ่านมาเกือบ 50 ปี หรือครึ่งทศวรรษ มาตรา 112 ไม่เคยถูกแก้ไขอีกเลย กระทั่งปัจจุบันมีกระแสเรียกร้องจากบางฝ่ายให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้เปิดกว้างสำหรับการแสดงความคิดเห็น ทำให้พรรคการเมืองบางพรรคที่มีแนวคิดแบบเดียวกัน หยิบฉวยมาใช้เป็นนโยบายหาเสียง แต่สถานการณ์ถือว่าไม่ปกตินัก เพราะพรรคการเมืองแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม 3 ฝ่าย คือ กลุ่มแรก พรรคการเมืองที่ต้องการแก้ไขแน่ๆ และเสนอร่างแก้ไขเตรียมไว้แล้ว นั่นก็คือพรรคก้าวไกล กลุ่มที่ 2 พรรคการเมืองที่พร้อมแก้ไข แต่ขอดูรายละเอียดเนื้อหา เพื่อไม่ให้กระทบกับสถาบันหลักของชาติ พรรคการเมืองกลุ่มนี้ อย่างพรรคไทยสร้างไทย และอาจจะรวมถึงพรรคเพื่อไทยเข้าไปด้วย กลุ่มที่ 3 คือพรรคการเมืองที่ประกาศชัดว่าไม่ยอมให้แก้ไขอย่างเด็ดขาด คือพรรครวมไทยสร้างชาติ ประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา และภูมิใจไทย พรรคก้าวไกลเป็นพรรคการเมืองที่เคลื่อนไหวเรื่องมาตรา 112 มากกว่าพรรคอื่น ย้อนไปเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2565 ได้ชูนโยบายการเมืองก้าวหน้า หนึ่งในนั้นคือการผลักดันให้มีการแก้ไขมาตรา 112 พร้อมประกาศจุดยืน แก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112
เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกของยุคสมัยเป็นความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนใจ 286 คนคือเยาวชนที่โดน กฎหมาย 112 ณ ตอนนี้นะครับที่เช็คล่าสุดนะครับซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการที่ทำให้ความสัมพันธ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์กับคนรุ่นใหม่ถ่างออกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้มันต้องการการวางพระราชอำนาจและพระราชฐานะอย่างประณีตนะครับเพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์และสถาบันอื่นๆและประชาชนดีขึ้นต่างหากแล้วก็คิดว่าการแก้ไข 112 ที่อาจจะดูโดดเดี่ยวเมื่อปี 64 นะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้ในหลายเวทีก็มีการพูดถึงบางคนบอกว่าจะแก้อย่างนี้บางคนบอกว่าจะแก้อย่างนั้นบางคนบอกว่าจะแก้ให้ลดลงโทษลดลงบางคนบอกว่าจะแก้ให้เพิ่มขึ้นอันไหนที่จะเป็นผลดีกับประชาชนมากกว่าอันไหนที่จะเป็นผลดีกับประเทศมากกว่าอันไหนที่จะเป็นผลดีกับสถาบันพระมหากษัตริย์มากกว่าก็ให้ไปแก้กันในสภา แล้วก็จะได้มีการอภิปรายกันอย่างมีวุฒิภาวะมีข้อบังคับมีการตั้งกรรมาธิการวาระที่1วาระ2วาระที่3ผมคิดว่านี้คือคำตอบสำหรับความท้าทายทางการเมืองของประเทศไทยณตอนนี้
พรรคการเมืองที่ไม่คัดค้านข้อเสนอให้แก้ไขมาตรา 112 อย่างพรรคเพื่อไทย เพราะพวกเขามองว่าบทบัญญัติบางอย่างและการบังคับใช้อาจนำมาซึ่งปัญหา อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะทีมยุทธศาสตร์นโยบายพรรคเพื่อไทย มองว่ากฎหมายมาตรา 112 มีความเข้มข้นของบทลงโทษที่รุนแรงมาก เอาเรื่องหมิ่นประมาทดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายมารวมไว้ในมาตราเดียวกันทุกวันนี้ควรให้ความสำคัญเรื่องน้ำหนักของสิทธิเสรีภาพสูงที่สุด
เรื่องอาฆาตมาตร้ายเนี่ยโทษสูง แต่นี่มันไปอยู่ในมาตราเดียวกันไงพอมันเป็นเหตุขึ้นมา แล้วไอ้กระบวนการที่จะมีการร้องความชัดเจนเนี่ยไม่มีเพราะว่าใครไปร้องก็ได้ นี่พอไปร้องก็ได้เราก็ต้องยอมรับเมื่อเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันเนี่ยบางทีเจ้าหน้าที่มันก็เกรงก็ไปตกภาระอยู่ที่ทางศาลท่าน แล้วโดยเฉพาะเรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยรัฐธรรมนูญมันน้ำหนักของสิทธิเสรีภาพมันต้องสูงสุดถ้าตามรัฐธรรมนูญแต่รัฐธรรมนูญก็มีข้อยกเว้นอีก ถ้าเป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับความมั่นคงไอ้ข้อยกเว้นเนี่ยมันเป็นเส้นบางๆถามว่าแก้ได้ไหมแก้ได้แต่ต้องบนเหตุผลที่ว่าเนี่ยผ่านเข้าสู่กระบวนการสำคัญที่สุดอะเข้าไปกระบวนการในรัฐสภา
อีกหนึ่งพรรคการเมืองที่มองว่ามาตรา 112 นั้นสามารถแก้ไขได้ แต่ยังสงวนท่าทีว่าจะสนับสนุนหรือไม่ ก็คือพรรคไทยสร้างไทย
ตรงนี้มันย้อนแย้งมากนะ เพราะว่าเราบอกว่าพระมหากษัตริย์อยู่เหนือการเมือง มาตรา 112 เป็นมาตราที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ พอคนที่โดนโทษมาตรา 112 เนี่ยเขาไปเรียกว่าเป็นคดีการเมือง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองว่าพระมหากษัตริย์อยู่เหนือการเมือง เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ แต่เกี่ยวกับคนที่ไปบังคับใช้ ไปใช้กฎหมายพร่ำเพรื่อแล้วก็ไม่ระมัดระวังแบบนี้เนี่ยมันทำให้คนที่รู้สึกเป็นลบเยอะขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันนี้คนที่ไป อนุรักษ์หรือไปดำรงมาตรานี้ไว้เนี่ยเขาบังคับใช้อย่างแทบจะอาจจะเป็นกำปั้นทุบดินแล้วก็ครอบคลุมไปหมด มันทำให้ คนเกิดความรู้สึกขัดแย้งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เกิดกันแล้วก็ไปโยงเข้ากับการเมืองด้วย โดยพรรคการเมืองเอาไปอ้างเลย ถ้าอยากทำตามเหมือนพระประสงค์ของแล้วก็อ้างไปถึงพระมหากษัตริย์เนี้ยอย่างงี้ต้องเลือกคนนี้ อีกคนก็บอกว่า พอมาถึงเขาพูดถามเรื่องอื่น อยู่ๆก็โยงเข้าเรื่องสถาบันเอาดื้อๆเลย แล้วก็บอกว่า ใครที่ไม่จงรักภักดี คนที่ชังชาติออกไป คนอีก 80-90% ที่เขาไม่ได้เลือกพรรคนี้เขาก็จะพูดคำเดียวกันหมดอะบอกเขาไม่มีใครชังชาติเขาชังมึงอะแหละทีนี้เอากลับมาดูว่า error เนี่ยมันเกิดขึ้นตรงไหน
ส่วนกลุ่มพรรคการเมืองที่คัดค้านการแก้ไขมาตรา 112 ยังมีพรรคไทยภักดีรวมอยู่ด้วย แต่ไทยภักดีนั้นไม่ได้มองว่ามาตรา 112 นั้นแตะไม่ได้ เพราะพวกเขาเตรียมเสนอแก้ไขเหมือนกัน แต่เป็นการแก้ไขให้กฎหมายนั้นเข้มข้นมากขึ้นไปอีก
มองไม่ออกว่า มาตรา112ทำให้ประชาชนเดือดร้อนตรงไหน แต่การที่มีพรรคการเมืองบางพรรคที่โยงเรื่องมาตรา112ผมก็มองว่าเป็นเจตนารมณ์ ที่จ้องทำลายความเชื่อมั่นของสถาบันพระมหากษัตริย์เขาไปวิเคราะห์โครงสร้างสังคมไทยที่ตกค้างมาเมื่อปีพ.ศ. 2475 ว่าสังคมไทยเป็นสังคมศักดินาและขุนศึกต้องทำลายศักดินาและทำลายขุนศึกประเทศจะดีขึ้นแต่วันนี้มันไม่ใช่แล้ว สังคมไทยผ่านพัฒนาการมา 90 ปีเนี่ยมันไปสู่สังคมทุนนิยม จนกระทั่งเกิดคำว่าทุนนิยมสามานที่เข้ามาครอบงำพรรคการเมืองคำถามถามว่าแล้วมีคนที่ถูกคุกคามที่อ้างว่าถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพ มันเป็นกลุ่มบุคคลที่จ้องกระทำตามเจตนารมณ์ที่เขาตั้งไว้ก็คือ ดูหมิ่นหมิ่นประมาทก็คือให้ร้าย ใช้วาจาหยาบคายรวมทั้งการไปเผา ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยนะว่าการกระทำเหล่านี้เนี่ยคุณกำลังไปละเมิดสิทธิคนอื่นเลยนะสิทธิที่เขาศรัทธา สิ่งที่ประชาชนศรัทธาแล้วคุณไปละเมิดนั้นผมย้ำว่า นี่มีเจตนาแอบแฝง ที่จ้อง ทำให้สถาบันอ่อนแอลงและล่มสลายไปในที่สุด
ถ้าหากพิจารณาจากประวัติศาสตร์กฎหมายไทยสังคมควรเลิกถกเถียงกันว่ามาตรา 112 แก้ไขได้หรือไม่ เพราะจริงๆแล้วก็เคยแก้ไขมาแล้ว เพียงแต่การจะแก้ไขใหม่อีกครั้งต้องคุยกันให้ตกผลึกว่าจะแก้อย่างไร และต้องไม่ลืมถึงความสอดคล้องกับกฎหมายมาตราอื่นๆในหมวดหมู่ความผิดที่ใกล้เคียงกัน เพราะประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นกฎหมายที่มีลักษณะปกป้องคุ้มครองประมุขของรัฐ ซึ่งมีมาตราเชื่อมโยงกันหลายมาตราการแก้ไขโดยเฉพาะเรื่องอัตราโทษหรือระวางโทษ เช่น หากจะลดโทษการกระทำความผิดตามมาตรา 112 ก็ต้องพิจารณาให้ได้สัดส่วนกับโทษของความผิดตามมาตรา 133 ว่าด้วยการหมิ่นประมาทดูหมิ่น หรืออาฆาตมาตร้ายประมุขของรัฐต่างประเทศด้วย ไม่ใช่แก้ไขเฉพาะมาตรา 112 จนทำให้การกระทำความผิดกับประมุขชาติตัวเอง มีโทษน้อยกว่าการกระทำต่อประมุขชาติอื่นทั้งยังต้องพิจารณาความเชื่อมโยงสอดคล้อง และได้สัดส่วนกับฐานความผิดเดียวกัน คือหมิ่นประมาทหรือดูหมิ่นที่กระทำกับบุคคลทั่วไปเจ้าพนักงาน หรือแม้กระทั่งศาลอีกด้วย
จริงๆโทษของสหรัฐกับของไทยเนี่ยไม่ได้หนีกันเลยแล้วก็เป็นกฎหมายที่คุ้มครององค์พระมหากษัตริย์เหมือนกับที่คุ้มครองบุคคลธรรมดาคือถ้าแก้เนี่ยกฎหมายมันต้องมีความได้สัดส่วนถ้าเราจะไม่คุ้มครององค์พระประมุขของประเทศคุณก็ต้องให้คนขู่อาฆาตมาตร้ายคนธรรมดาได้112เนี่ยนะครับคุ้มครององค์พระประมุขต่างประเทศมาประเทศไทยด้วยนะก็ถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้บ้านเมืองมันจะอยู่ยังไงคนจะบูลลี่กันคนจะขู่อาฆาตมาตร้ายกันคนจะหมิ่นประมาทกันคนจะดูหมิ่นกัน แล้วคนมีตังมีเงินเสียค่าปรับเนี่ยจะด่าคนได้ตามอำเภอใจขู่อาฆาตคนได้ตามอำเภอใจสังคมมันจะเท่าเทียมกันได้อย่างไร การ จะวิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ทำได้ไหมนะ คุณดูคุณปิยบุตรแสงกนกกุลสิ วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์เยอะแยะมากมายคุณปิยบุตรยังไม่เคยเจอมาตรา112หรือสักคดีเดียวแต่คุณปิยบุตรไม่ได้ไปสอนเด็กๆที่ทำผิด นะว่าวิธีพูดยังไงไม่ให้โดน112เด็กพูดมาแต่ละครั้ง โดน112หมดนะครับเพราะว่าไม่ได้ระวังคำพูด คนเดือดร้อนกลายเป็นคนที่กระทำความผิดที่ถูกยุยงปลุกปั่น นะปัญหามันอยู่ตรงนั้นมากกว่าทุกประเทศที่ล้มสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ฆ่ากันตายอีกยาว ฝรั่งเศสเนี่ยฆ่ากันตายอีก 40-50 ปีนะ หลังจากล้มพระเจ้าหลุยส์ที่16จีนเนี่ยหลังจากล้มองค์พระจักรพรรดิก็มีสงครามกลางเมืองอยู่อีก60กว่าปีหนึ่งคือทำตามหน้าที่สองก็คือผมรู้ว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยถ้าไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ เกิด สงครามกลางเมืองคนไทยฆ่ากันเองครับ
สำหรับประเทศที่ยังมีกฎหมายคุ้มครองประมุขอยู่อย่างประเทศเนเธอร์แลนด์ ประเทศเดนมาร์ก ประเทศเบลเยียม ประเทศมาเลเซีย ประเทศกัมพูชา เหตุผลสำคัญของฝ่ายที่ต้องการให้แก้ไขมาตรา 112 คือมีปัญหาเรื่องการบังคับใช้ โดยเฉพาะผู้ที่กระทำความผิดมักไม่ได้รับการประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราว โดยฝ่ายที่เห็นต่างอ้างว่าเป็นคดีการเมือง ไม่ได้ไปฆ่าหรือประทุษร้ายใคร เหตุใดจึงไม่ได้ประกันตัว โฆษกศาลยุติธรรมเล่าให้ตัวจริงสนามข่าวฟังถึงข้อเท็จจริงและแนวทางการพิจารณาคดี
การไต่สวนแล้วก็มีการเพิกถอนการประกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็จะเป็นเหตุทำให้ผู้ต้อง
112 ผ่านหลักการที่ศาลสถิตยุติธรรมต้องยึดถือ ว่าหน้าที่ของศาลยุติธรรมนั้น คือคุ้มครองสิทธิของผู้เสียหาย ผู้ต้องหาและจำเลยในคดีอาญา ควบคู่ไปกับการรักษาความสงบเรียบร้อยในสังคม
กฎหมายทุกมาตราเนี่ยมันก็ใช้กับทุกคนเหมือนกันเช่นเดียวกับเรื่องของการขังที่ว่าเป็นเรื่องของการที่เราเรียกเป็นการประกันตัวหรือการปล่อยชั่วคราวข้อหาหรือความผิดที่อาจจะเกี่ยวโยงกับเรื่องของผมอาจจะเรียกเป็นการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันแล้วกันนะครับว่าอย่างสถิติในที่ศาลเองนะครับแทบไม่มีผู้ต้องหาที่ถูกคุมขังระหว่างพิจารณาด้วยเหตุนี้สักเท่าไหร่เหตุที่ ถูกคุมขังอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับจริงๆมี2กรณี กรณีแรกก็คือว่า เขาเคยรับการประกันตัวหรือปล่อยชั่วคราวไปนะครับแล้วผิดเงื่อนไข ซึ่งมีการไต่สวนแล้วก็มีการเพิกถอนการประกันเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเหตุที่ทำให้ผู้ต้องหากลุ่มนี้ถูกกลับมาคุมขังระหว่างประกันระหว่างพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง แต่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะอาจจะเป็นกลุ่มที่อาจจะมีปัญหาอยู่ในปัจจุบันด้วยนะครับเป็นกรณีว่ามีความผิดหลายฐาน หลายมาตราเข้ามาประกอบกัน ซึ่งยกตัวอย่างง่ายๆส่วนใหญ่ที่เราพูดถึงเนี่ยเช่นมาตรา112ใช่ไหมครับแต่ว่ากลุ่มนี้ผู้ต้องหากลุ่มนี้เขาไม่ได้กระทำความผิดเฉพาะมาตรา112มาตราเดียว แต่ว่ามีความผิดฐานอื่นอย่างเช่นเรื่องของการมีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองการวางเพลิงการทำให้เกิดการระเบิดขึ้น ซึ่งพอมีความผิดฐานอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของการแสดงความเห็นละเวลาที่ศาลใช้ประกอบดุลพินิจในการพิจารณานะครับก็ต้องดูทุกมาตราทุกฐานความผิด ว่าพฤติการโดยรวมแล้วเนี่ยอยู่ในวิสัยที่สามารถให้ประกันตัวหรือปล่อยชั่วคราวได้
คำถามสุดท้ายที่ทุกพรรคการเมืองควรตอบให้ได้ก็คือ
ในกลุ่มนี้ มันก็มีอยู่หลายคน แล้วแต่ละคนก็อาจจะ
การแก้ไขหรือไม่แก้ไขมาตรา 112 ประชาชนคนไทยได้ประโยชน์อะไร
ไม่เหมือนกันอีก บางคนก็บอกว่า สมมติว่าเด็กคนนี้แล้วก่อนหน้านี้พฤติกรรมดีมาตลอดเป็นเด็กตั้งใจเรียน
หรือว่าเป็นผลประโยชน์ของนักการเมืองในช่วงรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเท่านั้น
มี
โชติมาจันคงตัวจริงสนามข่าวรายงาน
แล้ว คนอื่นก็ไม่เข้าใจคือว่าที่มัน เดี๋ยวมีการปล่อยเดี๋ยวมีการขังเพราะวันนี้ข้อ